ฝากอบจ.ชัยภูมินะครับ มาเบิ่งถนนเส้นบ้านโนนงิ้วที่สิไปบ้านธาตุนะครับ พิกัดก็คือบ้านโนนงิ้ว ตำบลหนองขาม อำเภอแก่งค้อ จังหวัดชัยภูมิครับ ฝากฮอดอบจ.ชัยภูมิครับ ถนนเส้นนี้เป็นงบประมาณของรปช.สมัยก่อนครับ แต่ว่าตอนนี้เขายกให้อบจ.แล้ว ให้อบจ.เขามาเบิ่งแหน่ครับ มันเป็นงบอบจ.แท้บ่นะครับ ชาวบ้านสัญจรไปมายาก ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เที่ยวทางนี้ เพราะว่ามันสิเป็นทางลัด จากบ้านธาตุบ้านหนองคันที่สิไปบ้านโนนงิ้วบ้านโคกกุงขึ้นเทิงเขาท่าบักไฟหวานหรือไปแก่งค้อเนี่ยครับ เบิ่งผมสิถ่ายให้เบิ่งว่าทางรถเนี่ยมันสิไปจั่งใดครับพี่น้อง มันไปยากอีหลีครับ ผมเที่ยวมาห้ารอบแล้ว เพราะว่าผมมาซื้อที่อยู่โนนงิ้ว ทางนี้คือผมต้องผ่าน เพราะว่าบ้านผมอยู่บ้านธาตุ ผมต้องเที่ยวนะครับ เบิ่งมันสิไปจั่งใดครับ มันสิไปได้บ่ มันลำบากชาวบ้านอีหลีครับ เบิ่งคันรถกระบะเนี่ยมันไปได้อยู่ แต่ว่ารถเก๋งกับรถตู้มันไปยาก ถึงรถกระบะมันก็ยาก ต่อไปนั่นก็เป็นหลุมเบิดครับเนี่ย อันนี้รถตู้ครับเนี่ย นี่รถตู้พู้นล่ะครับ เบิ่งมันบ่แม่นถนนเด้ครับ มันเป็นสระ มันเป็นสระ บัดนี้ไปหลุดโค้งนี่ไปนี่เป็นหลุมเป็นบ่อเต็มเลยครับ หลุดโค้งนี่ไป เนี่ย ฝากฮอดอบจ.ชัยภูมิครับ เจ้ารับผิดชอบบ่ มาเบิ่งแหน่ครับ มันเป็นถนนที่รับผิดชอบบ่ ผมก็บ่รู้ แต่ผมได้ยินมาว่ามันเป็นของรปช.สมัยก่อน ผมเป็นเด็กน้อยพู้นล่ะ แต่ตอนนี้มันเป็นของอบจ.ดูแลแล้ว ถนนว่าจั่งซี้ครับ มันแม่นแท้บ่ อันนี้ผมก็บ่แม่น บ่ บ่รู้ชัด แต่ว่าฝากถามฮอดอบจ.ชัยภูมิ ถ้าแม่นให้มาเบิ่งให้แหน่นะครับ ชาวบ้านสัญจรไปมายากอีหลี เบิ่งรถครับ มันบ่แม่นถนนครับ เบิ่งเอา มันคักกว่าหลุม แต่ว่าหลุดโค้งนี้ไปมันก็สิเป็นหลุมอุกกาบาตน้อยๆนะครับ เต็มเลย แต่ตรงนี้มันสิเป็นแอ่งใหญ่นะครับ มันสิเป็นแอ่งใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวรอเบิ่งว่ามันสิมีมอไซค์ขี่มา มันสิไปยาก แต่ถ้าเป็นรถกระบะมันก็พอไปได้อยู่ แต่รถเก๋งนี่ยากเลยล่ะ รถเก๋งกับรถตู้อะ เพราะว่าผมเที่ยวทางนี้ประจำ เวลาผมมาทางนี้มันก็หลบบ่ได้ มันบ่มีทางที่สิไปครับ มันมาได้ทางนี้ทางเดียว ถ้าทางลัดนะ นี่ครับ มันโนนบักสูงเนี่ยเบิ่ง คือบ่มาเฮ็ดมาอั่นแก้ไขแหน่ บ่มีคนแจ้ง มีคนแจ้งไปอยู่ดอกครับ ผมก็หมู่พวกอยู่บ้านนี่เขาก็ว่าเขาแจ้งไปหลายแล้วล่ะ แต่ว่ามันอาจจะบ่ถึง นี่สิส่งไปให้อบจ.โดยตรงเลยครับ ส่งคลิปนี้ให้อบจ.โดยตรงเลย ให้มาเบิ่งให้ชาวบ้านแหน่ อันนี้คือแค่บางส่วนครับที่มันยาก แต่ว่าส่วนที่มันยากอีกก็คือหลุดโค้งนี้ไป เข้าโค้งซ้ายไปที่สิไปบ้านธาตุ ตรงนั้นที่เป็นหลุม หลุมทุกจุดทุกจุด หลุมทุกจุดอันนั้นครับ ไปยากหลบบ่ได้เลย แต่อันนี้ก็คือเป็นแอ่งลึกนะครับ ไปย่างเบิ่งก็ได้นี่ เบิ่งรถเก๋งมามันสิไปจั่งใดครับเนี่ย นี่ เป็นเหลี่ยมเลยเด้ครับ ตักเลยเด้เนี่ย รถเก๋งนี่กันชนหน้าติดเลยเนี่ย มันต้องหลบเหลี่ยมไปเพีย มันก็เหลือโตนคนใช้ถนนครับ มาเฮ็ดให้ชาวบ้านแหน่ มาแก้ปัญหาแหน่ มันก็บ่หลายดอก งบประมาณก็เจียๆมาครับ นายกคนใหม่ ผู้หญิงที่ได้ไปก็ฝากแหน่เด้อครับ ฝากให้นายกอบจ.มาเบิ่งให้แหน่ โอเคครับ เพีย เป็นอ่างเลยนี่ โอเคครับ ขอบคุณครับ